Hello, my name is Lili.
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Lili
Uh, I am from America and Korea.
ฉันมาจากอเมริกา ฉันเป็นลูกครึ่งเกาหลี
But I live in Switzerland as the child of missionaries.
ฉันแต่ว่าฉันอาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เป็นลูกมิชชันนารี
I'm here to share a personal story
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะแบ่งปันคำพยาน
along with my other friends from Y WAM.
กับเพื่อนคนอื่นๆของฉันด้วยเช่นกัน
Y WAM stands for Youth with a Mission.
YWAM ก็คือโรงเรียนพระคัมภีร์
Uh, and we're here to serve Thailand.
เราอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมารับใช้พี่น้องในประเทศไทย
So now I will share my story
ฉันก็จะแบ่งปันคำพยานของฉัน
that talks about humility and vulnerability.
ที่พูดเกี่ยวกับการถ่อมใจและก็ความเปราะบาง
I am the firstborn daughter, oldest of four children.
ฉันเป็นลูกคนโต แล้วก็มีพี่น้องทั้งหมดสี่คน
And I took care of my younger siblings a lot.
แล้วฉันก็ดูแลน้องๆของฉันมาก
Missionaries are very busy people.
แล้วก็มิชชันนารีก็จะมีงานยุ่ง
So I would help with their homework or with housework.
แล้วฉันก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานบ้านแล้วก็การบ้านให้กับน้องๆ
I grew up always caring for others.
ฉันก็เติบโตขึ้นโดยการที่ดูแลคนอื่นๆ
And I didn't believe I needed help.
แล้วก็ฉันก็ไม่คิดว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น
Because it was what I had been doing the whole time, I thought I could do everything by myself.
แล้วก็จากการที่ฉันดูแลตัวเองมาตลอด แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด ฉันก็คิดว่าฉันสามารถทำทุกอย่างได้
I thought that if I was emotional, I wouldn't be able to work well.
แล้วก็ถ้าฉันมีอารมณ์ส่วนตัว ฉันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ดี
So I didn't let myself feel, and I didn't tell anyone how I was feeling.
ฉันก็ไม่ให้ตัวเองรู้สึก แล้วก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็น
I spent a long time believing that was true.
แล้วก็ฉันใช้ชีวิตแบบนั้น แล้วก็ฉันคิดว่ามันเป็นจริง
That everyone else deserved to be listened to, but I didn't.
ฉันคิดว่าคนอื่นๆจะได้รับการฟัง แต่ว่าสำหรับฉัน คนอื่นไม่ต้องฟังฉันก็ได้
Even though we are all God's children, somehow I was different.
แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นลูกของพระเจ้า แต่ว่าฉันคิดว่าฉันแตกต่างจากคนอื่น
That came out of pride.
นั่นเป็นความเย่อหยิ่ง
False humility.
การที่ไม่มีความถ่อมใจ
Soon after I finished school,
หลังจากที่ฉันจบจากโรงเรียน
after school I needed to make a decision.
แล้วก็หลังจากจบโรงเรียนฉันก็ต้องตัดสินใจ
Either I start university or I do something else.
ฉันจะเรียนมหาลัยหรือว่าฉันจะทำอย่างอื่น
I didn't want to study just yet.
ฉันไม่อยากที่จะเรียนเลยหลังจากเรียนจบ
So I prayed with my parents
ฉันก็อธิษฐานกับพ่อแม่
and felt I should do a D T S in YWAM Montana.
ฉันจะเรียน ดี ที เอส โรงเรียนพระคัมภีร์ที่มอนทานา
And met many young people that wanted to be like Jesus.
แล้วก็เจอคนหนุ่มสาวที่ชีวิตของเขาดำเนินเหมือนอย่างที่ให้เป็นเหมือนอย่างพระเยซู
I started to see more and more examples
ฉันก็ได้เห็นแบบอย่างของชีวิตของคนหนุ่มสาวที่พยายามเดินติดตามเหมือนชีวิตเหมือนอย่างพระเยซู
of how Jesus was humble and vulnerable.
การที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงถ่อมตัวถ่อมใจแล้วก็เป็นคนที่เปิดเผยตัวตนของพระองค์
He never thought he was better than God.
พระองค์ไม่เคยคิดว่าพระองค์ใหญ่กว่าพระเจ้าพระบิดา
He had feelings.
พระองค์มีความรู้สึก
He had emotions. He would cry.
พระองค์มีอารมณ์พระองค์ร้องไห้
And as I saw more of that,
และฉันก็เห็นสิ่งนี้มากขึ้น
I was challenged to know if I was doing the right thing.
ฉันก็ได้รับการท้าทายว่าฉันควรที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง
I knew I wanted to be more like Jesus.
ฉันรู้ว่าฉันจะอยากมีชีวิตเหมือนอย่างพระเยซูมากขึ้น
But I didn't know how.
แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง
So my teachers challenged me.
อาจารย์ของฉันได้ท้าทายฉัน
They gave me things to do that would force me to be vulnerable.
เขาให้ฉันรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างที่ท้าทายให้ฉันที่จะเปิดเผยตัวเองจุดเปราะบางของตัวเอง
They asked hard questions.
เขาถามคำถามที่ยาก
At first, I avoided it.
ครั้งแรกฉันปฏิเสธ
As soon as I felt emotion, I would shove it down.
เมื่อฉันเริ่มที่จะมีอารมณ์ฉันก็จะปิดตัวเองลง
I'm still working on it now.
ฉันก็พยายามที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้อยู่
But I saw in the Bible again, Jesus was humble.
ฉันก็เห็นในพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์พระองค์ถ่อมพระทัย
Even when God asked him to die,
ถึงแม้ว่าเมื่อพระเจ้าพระบิดาบอกให้พระองค์สิ้นพระชนม์
he was willing to obey.
พระองค์ทรงเชื่อฟัง
When we had to go to outreach,
เมื่อเราออกไปประกาศ
I had my personal desires,
ฉันมีความต้องการส่วนตัว
selfish reasons to go to different countries.
มีความเห็นแก่ตัวอยากจะเดินทางไปประเทศอื่น
But I challenged myself to really listen.
แล้วว่าฉันก็ท้าทายตัวเองที่จะฟังดีๆ
It was one of many steps to trying to be closer to how Jesus was.
แล้วก็มันมีวิธีใกล้ชิดกับพระเยซูมากยิ่งขึ้น
God called me to Thailand,
พระเจ้าเรียกฉันให้มาประเทศไทย
and I listened.
ฉันก็เชื่อฟัง
So I'm here today.
แล้วก็ฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้
And I try to walk out this verse from the Bible every day.
ฉันก็พยายามที่จะดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ข้อนี้ทุกๆวัน
It's a letter from Paul,
ที่เขียนโดยอาจารย์เปาโล
Second Corinthians twelve nine.
ในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า
So now I am glad to boast about my weaknesses, so that the power of Christ can work through me.
แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการมีพระคุณของพระองค์ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าความอ่อนแออยู่ที่ไหนฤทธานุภาพของพระองค์ก็อยู่ที่นั่น
I'm not scared to show my weakness.
ฉันไม่กลัวที่จะเปิดเผยความเปราะบางหรือความอ่อนแอของฉัน
Because by being weak,
โดยการที่ฉันอ่อนแอ
I trust that God will make me strong.
ฉันวางใจพระองค์ว่าพระองค์จะทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น
I cannot do everything by myself.
ฉันไม่สามารถที่จะทำด้วยตัวคนเดียวของฉัน
So I'm learning every day
ฉันเรียนรู้ทุกๆวันก้าวเล็กๆ
and trying to show others that it's okay to be weak.
แล้วก็ที่จะรู้ว่าไม่เป็นไรที่บางครั้งที่เราจะแสดงอารมณ์หรือความอ่อนแอของเรา
Because by letting myself be weak,
โดยการที่ให้ฉันอ่อนแอ
I've been able to grow and come to a country I never thought I would go to.
ฉันก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะมาในประเทศที่ไม่เคยคิดว่าจะมา
I want to love others the best I can.
ฉันอยากจะรักคนทุกคนให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะรักพวกเขาได้
And that's only possible by letting God love me first.
สิ่งที่ฉันจะทำแบบนั้นได้ก็ฉันต้องอนุญาตให้พระเจ้ารักฉันก่อน
Thank you for listening to my story.
ขอบคุณที่ฟังคำพยานของฉัน
I hope you have a good day.
หวังว่าคุณจะมีเวลาที่ดี ขอบคุณค่ะ